ตอนที่สามร้อยสามสิบห้าเจ้าตัวน้อยผู้รู้ความ หลินหรวนนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบเชียบนางไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาเพียงปล่อยให้โจเหลียนเอ๋อระบายความเจ็บปวดออกมา ผ่านไปสักพักใหญ่ๆโจเหลียนเอ๋อถึงได้หยุดร้องให้นางร้องไห้จนเสียงแหบแห้ง หลินหรวนรินน้ำชาให้นางแล้วยื่นไปเบื้องหน้าพี่เหลียนเอ๋อหลังจากร้องไห้ครานี้แล้วท่านจงปล่อยวางเสียชีวิตคนเรายังอีกยาวไกลนักอย่ายึดติดกับเรื่องนี้อีกเลย โจเหลียนเอ๋อไม่ได้ยื่นมือมารับน้ำชาไปดื่ม นางเพียงลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียงเท่านั้น หลินหรวนก็ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดหลังจากวางถ้วยชาลงบนโต๊ะข้างเตียงแล้วหลินหรวนลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยออกมาว่าพี่เหลียนเอ๋อข้าทราบว่าเจ้ากำลังเสียใจทว่ามีบางอย่างที่ข้าอยากจะเอ่ยกับท่านถ้าเปรียบเทียบมนุษย์กับอาคารสูงเช่นนั้นชาติกำเนิดของพวกเราอยู่ชั้นล่างสุดส่วนเซียวเหยียอยู่ชั้นบนสุดะแม้ว่าจะไม่พึงพอใจกับโชคชะตาทว่าชั่วชีวิตนี้พวกเราไม่มีทางเอื้อมถึงคอนระดับนั้นในเมื่อพวกเรามีชะตากรรมเช่นนี้ก็ทำได้เพียงแค่ยอมรับมันเท่านั้นไม่เช่นนั้นก็เท่ากับหาทุกข์ใส่ตนเรื่องนี้ข้าจะช่วยปกปิดให้ท่านเอ องส่วนเรื่องในวันหน้าท่านคิดให้ดีก็แล้วกัน เมื่อกล่าวจบหลินหรวนจึงเดินออกไปจากห้องของโจเหลียนเอ๋อทันใด โจเหลียนเอ๋อเริ่มน้ำตาไหลลงมาอีกครา วันถัดมาหลินหรวนขี่เจ้าช่านเตี้ยนไปยังหมู่บ้านเถาเจียพื้นที่รกร้างที่นางซื้อไว้ผืนนั้นจำเป็นต้องมีคนเก็บกวาดบัดนี้นางไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับคนในหมู่บ้านตระกูลหลิน ดังนั้นนางจึงตั้งใจไปหาเถียนต้าจวงผู้เช่าที่ของนางเพื่อให้เขาหาคนมาช่วยจัดการ ครอบครัวของเถียนต้าจวงล้วนเป็นเกษตรกรในบ้านมีเด็กอายุราวสี่ห้าขวบสองคนเมื่อได้ยินว่าหลินหรวนมาหาท่านพ่อของพวกเขาเด็กทั้งสองจึงรีบวิ่งไปยังที่นาทันใด หลินหรวนหาเก้าอี้นั่งรออยู่ในบ้าน เพียงไม่นานเถียนต้าจวงก็รีบวิ่งกลับมาพอเห็นว่าหลินหรวนนั่งรออยู่ในบ้านเขาจึงผงะตกใจอยู่ชั่วครู่จากนั้นก็รีบเข้าไปคารวะหลินหรวนทันใด หลินหรวนคลี่ยิ้มพลางเอ่ยห้ามว่าลุงเถียนไม่ต้องทำถึงเพียงนี้หรอกที่ข้ามาในวันนี้เพราะมีเรื่องอยากจะให้ท่านช่วยเล็กน้อย เถียนต้าจวงรู้สึกประหม่ามากยิ่งนักในขณะเดียวกันก็ใช้มือถูกับเสื้อผ้าไปมาหากนายหญิงมีเรื่องอันใดให้ช่วยก็สามารถเอ่ยมาได้เลยขอรับข้าน้อยจะช่วยทำให้ท่านอย่างแน่นอน หลินหรวนเผยรอยยิ้มออกมาข้าซื้อที่ดินรกร้างในหมู่บ้านตระกูลหลินเอาไว้ ดังนั้นข้าจึงต้องการคนไปจัดการที่ดินตรงนั้นทว่าข้าไม่อยากใช้คนในหมู่บ้านตระกูลหลินจึงตัดสินใจเดินทางมาหาท่าน เพราะอยากให้ท่านช่วยสอบถามคนในหมู่บ้านเถาเจียว่ามีผู้ใดอยากทำงานหรือไม่ให้พวกเขาอุปกรณ์เตรียมไปเองค่าแรงวันละยี่สิบอีแปะเลี้ยงอาหารสองมื้อถ้าหากมีคนสนใจรบกวนลุงเถียนช่วยนับจำนวนคนให้ข้าด้วย จากนั้นให้พาพวกเขาไปที่บ้านของข้าในวันพรุ่งนี้ หลังจากเถียนต้าจวงได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันใดนายหญิงวางใจได้พวกเขาต้องเต็มใจไปอย่างแน่นอนข้าจะไปแจ้งให้หัวหน้าหมู่บ้านทราบประเดี๋ยวนี้ ในขณะที่เอ่ยเถียนต้าจวงก็รีบก้าวเท้าออกไปทันใดทว่าเดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าวเขาก็ต้องหันกลับมาอีกครานายหญิงใหญ่ท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะขอรับอยู่กินมื้อกลางวันด้วยกันก่อน หลินหรวนพยักหน้ารับพร้อมด้วยรอยยิ้ม เถียนต้าจวงดีใจจนตัวลอยเขารีบเข้าไปหยิบถุงเงินในบ้านเพราะวางแผนว่าอีกประเดี๋ยวจะซื้อเนื้อกลับมาทำอาหารต้อนรับหลินหรวน หลังจากเถียนต้าจวงออกไปแล้วหลินรวนจึงโบกมือเรียกเด็กสองคนที่ซ่อนตัวอยู่มุมบ้านออกมามานี่สิเด็กน้อย นางจำได้ว่าครอบครัวของเถียนต้าจวงมีบุตรชายทั้งหมดสี่คนบุตรสาวสองคนเด็กน้อยสองคนนี้เป็นฝาแฝดมีรูปร่างสูงโปร่งหน้าดูดีใช้ได้ เด็กทั้งสองคนสูดน้ำมูกขณะที่เดินเข้ามาหาหลินรวนจากนั้นก็หยุดยืนอยู่เบื้องหน้านางด้วยความเขินอายเพราะคนในบ้านต้องออกไปเพาะปลูกทั้งหมดในบ้านจึงไม่มีผู้ใดอยู่ดูแลเด็กๆเลยสักคน ดังนั้นเนื้อตัวของพวกเขาจึงมอมแมมยิ่งนัก เด็กส่วนใหญ่ในชนบทล้วนเป็นแบบนี้ทั้งนั้นหลินรวนไม่ได้นึกรังเกียจแต่อย่างใดนางเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มว่าพวกเจ้าชื่ออันใดกันบ้าง คนที่ตัวอ้วนกว่าตอบคนแรกข้าชื่อว่าจาวฉายส่วนเขาชื่อจาวเป่าขอรับ ชื่อของพวกเขาทำให้หลินรวนรวดหัวเราะออกมาไม่ได้พวกเจ้ามีพี่ชายอีกสองคนคนหนึ่งชื่อจาวจิน ส่วนอีกคนชื่อจาวหยินใช่หรือไม่ เถียนจาวฉายเอ่ยถามพร้อมกับเบิกตากว้างท่านทราบได้อย่างไรกัน มุมปากของหลินรวนกระตุกพยายามควบคุมไม่ให้ตนเองขำพรืดออกมาเกษตรกรไม่ได้เรียนตำรา ดังนั้นชื่อของบุตรพวกเขาจึงเรียบง่ายยิ่งนักเด็กๆในหมู่บ้านมีทั้งสุนัขไก่หินเสาบ้านแต่เถียนต้าจวงตั้งชื่อลูกทั้งสี่คนได้ไม่เลวเลยทีเดียว แต่หากเรียกพร้อมกันมันฟังดูน่าขันไปสักหน่อย หลินรวนหัวเราะออกมาพลางยื่นมือไปบีบแก้มน้อยๆของเถียนเจ้าฉายจากนั้นก็เดินไปหยิบเอาขนมที่ให้อยู่บนอานมาออกมาแล้วยื่นให้เด็กทั้งสองคน พอเด็กทั้งสองคนเห็นว่าเป็นขนมพวกเขาต่างก็น้ำลายไหลด้วยความอยากแต่กลับไม่มีผู้ใดยื่นมือออกมารับ เถียนเจ้าเป่าอยากกินจนถึงขั้นยกนิ้วมือขึ้นมาดูด หลินรวนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยดังนั้นนางจึงเอ่ยถามว่าเหตุใดพวกเจ้าถึงไม่รับไปเล่า เถียนเจ้าฉายกลืนน้ำลายลงขอกใหญ่แล้วตอบว่าท่านแม่ของข้าบอกว่าห้ามรับของจากผู้อื่นมั่วซั่ว เพียงแค่มองดูก็ทราบแล้วว่าครอบครัวของเถียนต้าจวงไม่ได้ดูแลเด็กสองคนนี้ดีเท่าใดนักทว่าพวกเขามารยาทดียิ่งนัก ดังนั้นหลินรวนจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่านี่เป็นขนมที่ข้านำมาให้พวกเจ้าโดยเฉพาะกินเถิดท่านพ่อกับท่านแม่ของพวกเจ้าไม่ว่าอันใดหรอก เถียนเจ้าเป่าอายุน้อยกว่าหลังจากได้ยินหลินรวนเอ่ยดังนั้นเขาจึงรีบยื่นมือมารับขนมไปกัดกินอย่างตะกละตะกลาม เถียนเจ้าฉายยังคงกลืนน้ำลายด้วยความอยากทว่าสุดท้ายก็ไม่ยอมรับเอาไว้ หลินรวนรู้สึกชื่นชมเด็กคนนี้ยิ่งนักเขาเพิ่งจะอายุสี่ห้าขวบเท่านั้นแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งล่อตาล่อใจแล้วกลับสามารถยับยั้งชั่งใจได้เป็นอย่างดี หลินรวนไม่ได้ถือขนมหลอกล่อเขาอีกต่อไป นางเพียงเก็บขนมชิ้นนั้นกลับใส่ถุงดังเดิมของที่อยู่ในนี้เมื่อท่านพ่อของพวกเจ้ากลับมาแล้ว ก็นำเอาไปให้เขาเถิดอย่าให้ผู้อื่นแย่งไปหลักเข้าใจหรือไม่ หลังจากเอ่ยจบหลินรวนจึงเดินเข้าไปหาเจ้าชานเตี้ยน เถียนเจ้าชายรีบเอ่ยถามว่าท่านพี่ท่านจะไปที่ใดกัน หลินหรวนยื่นมือไปบีบแก้มเด็กน้อยอีกคราข้าจะกลับแล้ว แต่ท่านพ่อบอกให้ท่านอยู่กินข้าวด้วยกันนะขอรับ หลินหรวนจะกล้าอยู่กินข้าวกับพวกเขาได้อย่างไรไม่ใช่ว่านางดูถูกอาหารบ้านเถียนต้าจวงทว่าครอบครัวของเถียนต้าจวงใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากถ้าต้อนรับนางจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่เป็นแน่พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยอันใดและสมาชิกในครอบครัวของเถียนต้าจวงก็มีไม่น้อยบางทีเขาอาจจะมีอาหารอย่างจำกัด นางไม่อยากเพิ่มภาระให้อีกฝ่าย หลินรวนตอบเด็กน้อยด้วยรอยยิ้มว่าข้าไม่อยู่กินข้าวแล้วหากท่านพ่อของเจ้ากลับมาแล้วช่วยบอกเขาด้วยล่ะ เถียนเจ้าฉายก้มหน้าลงด้วยความผิดหวังทันใด หลินรวนอดเอ่ยถามออกมาไม่ได้ว่าเจ้าเป็นอันใดไปกัน เถียนเจ้าฉายมุ้ยปากแล้วตอบว่าหากพี่สาวไม่อยู่กินข้าวด้วยกันท่านพ่อต้องไม่ยอมเอาเนื้อออกมาเป็นแน่ข้าข้าอยากกินเนื้อ หลินรวนชื่นชอบเด็กสองคนนี้พอสมควร ดังนั้นนางจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าวางใจได้ยามอู่นี้พวกเจ้าจะมีเนื้อกินอย่างแน่นอน หลังจากเอ่ยจบหลินรวนก็เหวี่ยงตัวขึ้นไปนั่งบนหลังม้าจากนั้นก็ขี่ม้าออกไปจากหมู่บ้านเถาเจีย เถียนต้าจวงรีบแจ้งความต้องการของหลินหรวนให้หัวหน้าหมู่บ้านฟังจากนั้นก็ออกไปซื้อเนื้อแต่พอมาถึงทางแยกเขากลับเห็นหลินหรวนห่อตะบึงม้าออกไปจากหมู่บ้าน เขาค่อนข้างผิดหวังที่หลินหรวนไม่ได้อยู่กินข้าวด้วยกัน ดังนั้นเถียนต้าจวงจึงถอนหายใจยาวออกมาแล้วเดินก้มหน้ากลับไปยังบ้านของตน เมื่อมาถึงบ้านเด็กๆต่างก็รีบวิ่งเข้ามาหาเขาทันใด